ให้ช่างเปิดแล้ว เดี๋ยวเรามาดูน้ำกัน โอเค ตอนนี้ผมใช้ท่อออกนิ้วครึ่งนะครับ ตัวนี้ น้ำก็ประมาณนี้เลย เต็ม พุ่งก็ประมาณ เมตรนึง ประมาณเมตร โอเค
รวยก็รวยแบบนี้แหละเจ้าของไทย
นี่ใช้4แผงนะครับ เป็นแผงโพลีตอนนี้เวลา 9:37 น.โอเคแค่ 9:30 น.นะครับ ตัวนี้แดดอยู่ตรงนี้ ผมหันแผงไปทางทิศใต้เนาะ รับแสงได้ทั้งวัน โอเค เดี๋ยวดูน้ำ ออกเป็นลำเลยนะครับ ตัวนี้ ถือว่าแรงใช้ได้ ตัวนี้ใช้แค่1แรงนะครับ750 วัตต์ ท่อออก2นิ้ว แต่ลดขนาดขึ้นมาเป็นนิ้วครึ่ง โอเค นี่เลย โอเค เดี๋ยวผมต่อท่อให้ดูเนาะ ครับ เดี๋ยวพามาดูเนาะ ต่อนิ้วครึ่งออกมาแล้ว จะพุ่งออกเต็มลำประมาณไหน โอเค เต็มลำแบบนี้เลยนะครับ โอเค เต็มลำนิ้วครึ่งเลย น้ำดีครับบ่อนี้ โอเคมาก อันนี้แดด 9:30 นนะครับ 9:37 น.ตัวนี้ค่อนข้างที่จะได้น้ำดี น่าจะน้ำอยู่ประมาณ 10 คิวเลย9ประมาณ 9 คิว เพราะผมหย่อนนิ้วครึ่งลงไป3ท่อน น้ำมันจับอยู่ที่3 เมตร ตัวนี้ใช้1แรง ใช้ปั๊ม750 วัตต์ ยี่ห้อโจไดนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อผมมาได้ ผมเป็นตัวแทนของโจได ร้านอยู่จังหวัดเลยครับ ร้านโต้งเติ้ลจังหวัดเลย หรือในนามร้าน MT Solar Center เนาะ
โอ้มันเย็นดีค่ะว่าน้ำเนี่ย
โอเค เป็นยังไงแม่ โอเคไหม
โอ้เย็นดีโอเคโอเค
น้ำออกดีเนาะ
นี่จ้า
โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดู การ วางระบบโครงสร้าง แผงเนาะ โอเค ครับ ผมมาเดินระบบ ให้เนาะ เดี๋ยวพามาดู ระบบงานกัน งานของร้านโต้งเติ้ลจังหวัดเลยเนาะ ว่าเก็บงานให้อย่างไงแบบไหนทำให้ดีไหม ใช้อุปกรณ์ตัวไหนให้ เดี๋ยวผมพามาดู ตัวนี้ใช้แผงโพลีนะครับ330 วัตต์ โอเค ลูกค้าต้องการเป็นแผงโพลีเพื่อรับแสงได้ดี ในเวลา แดดร้อนจัดๆเดี๋ยวดูงานข้างหลังก่อนดีกว่า ผมเก็บสาย PV เนาะเขาเรียกว่าสาย PV หรือสายโซลาร์เซลล์เนี่ย ต้องเป็นสาย PV 1-F เท่านั้นครับห้ามใช้สายทองแดง ที่เป็นทองแดงโดยที่จะไม่เคลือบเงิน ตัวนี้เดี๋ยวมันจะขึ้นเขาเรียกว่าเป็นฟักเป็นขี้ฟักเนาะเป็นขี้เขียวๆอ่ะ เราต้องใช้ของเคลือบเงิน ตัวนี้ผมเดินระบบมานะครับ เดี๋ยวดูระบบงานก็ ประมาณนี้ ผมพา อันนี้ผมใช้เป็นของยี่ห้อลิงก์เลยเป็นโซล่าเคเบิลนะครับ เดี๋ยวพามาดูสายด้วย ตัวนี้เป็น ทองแดงแต่เคลือบเงินเขาเรียกว่าเคลือบเงินเนาะ เคลือบเงินเพื่อป้องกันขี้ตะกัน ใช้ของยี่ห้อลิงก์เลย ตัวนี้ ทำให้มาตรฐานแน่นอน มาดูที่ตู้ควบคุม ผมลงตู้ควบคุมให้ แบบนี้เลย ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์นะครับเบรกเกอร์ด้าน DC อันนี้เป็นกันฟ้าด้าน DC เนาะอันนี้เป็นจุดต่อลงดิน จุดต่อลงดิน จาก surge กันฟ้า นี่มาเข้านี่แล้วก็จุดต่อนี้ก็ลงไปที่ดิน โอเคผมลงตู้ให้ประมาณนี้เลย จุดต่อก็ทำให้อย่างดี ตัวนี้รอบก็อยู่2,700ประมาณนี้เพราะว่า9โมงตอนนี้9โมง37หรือ9โมง40ประมาณนี้ ก็รอบอยู่ประมาณนี้ส่วนโวลต์อยู่ที่92นะครับ ส่วนกระแสได้แค่ 5.7 แอมป์อยู่ตอนนี้ วัตต์อยู่ที่515วัตต์อยู่ ต่ำอยู่เพราะว่าฟ้าก็ไม่เปิดเท่าไหร่มีเมฆบ้างบางส่วน โอเค ตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนใคร สนใจก็ ติดต่อสอบถามผมมาได้ ผมเก็บงานให้ประมาณไหนทำโครงสร้างแบบไหนให้ ก็ถามมาได้เรื่องราคาก็แอดไลน์มาถามได้ อยู่จังหวัดไหนพื้นที่อยู่ตรงไหน เป็นยังไง เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิม ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมานะครับร้านโต้งเติ้ลจังหวัดเลยจัดชุด ประกอบลงตู้ อย่างนี้ให้ มีสายไฟให้มีเชือกให้มีฝาบอให้ มีเชือกทะเลมีฝาบอมีอุปกรณ์ครบชุด มีสาย PV ให้ ก็ผมก็จัดส่งไปแล้วก็ให้ลูกค้าเนาะติดเองได้เลย โอเค ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเบอร์โทร 084-7960452 นะครับเบอร์ผมเองโดยตรง ติดต่อผมได้เลย ผมชื่อโต้ง จากร้านโต้งเติ้ลจังหวัดเลย หรือในนาม MT Solar Center จังหวัดเลยนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ